โอ้โห อะไรเนี่ยมือใส่อะไรเนี่ย อ้าวมึงก็เดินได้นี่อ้าว มึงหลอกกูเนี่ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนกระสุนโชว์ไปหนึ่งทีตำรวจเอ้ย นี่มึงตาถั่วหรืออะไรเนี่ย เจอกูยังเจอเอาเมื่อกี้ยืน กูอยู่เนี่ย กูอยู่หน้ามึงเนี่ยตำรวจกูอยู่หน้ามึงเนี่ยมึงให้กูออกไปไหนมึงจะจับก็จับสิ มึงเป็นอะไรของมึง แบบแม่งเปลี่ยนสีหมอยได้ <laughs> ไอ้เหี้ยเปลี่ยนได้ยันสีหมอยอะ และนี่คือโคตรอภิมหาเกม Triple A ที่ผมรอมาเนิ่นนานตะการตาภาพระดับ Top A เกมระดับเทพเจ้าที่จะมาแทน GTA ได้หรือไม่ต้องคอยดูกันครับผมบอกเลยว่าเกมนี้รอมานานโคตร hype เลย cyberpunk อะ โอ้ยพอเข้ามาในเกมโอ้โหนี่มันอย่างที่กูหวังไว้เลยโอ้โหความสวยงามอะไรเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม โอ้มันอย่างที่ผมหวังไว้ในความสวยงามของโลกนี้ อ้าวเฮียอะไรเนี่ยอ้าว แฝดสยามเหรอ มึงฟิวชั่นกันนะเกมมันเป็นเฮียกันฮะมึงรักกันมากเหรอโอเคหายละเฮ้ย อุ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหตำรวจมาจากไหนเนี่ยมึง warp มาเหรอโอ้โหตำรวจไอ้เหี้ยมึงติดบิงเหรอออกไป โอ้ย ความชิบหายมาเยือนแต่แรกเลยเฮ้ยลงไปเวน ว้าย โอ้โหภาพสวยใช้ไรใช้ได้โอ้โหเข้ามาโดนหมายจับโอ้โหชิบหายโอ้โหตะการตางานสร้างมากคุณผู้ชมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเข้ามาก็จะโดนจับซะแล้วกู อ้าว ฮะ เดี๋ยวนะ กูขึ้นรถ ขับมาไม่ถึงไม่ถึงกิโลดีกว่า เอ้าหมายจับกูหายแล้วเหรอ ไอ้หยังนี่ เดี๋ยวได้เกมเฮี้ยนี่มันมีอะไรแปลกๆนะเนี่ยคุณผู้ชมไอ้เฮี้ยสวยนะคุณผู้ชมนะมันแบบสุดๆเลยเหมือนอย่างที่เราเฝ้าหวังไว้เลยนะคุณผู้ชมดูการสะท้อนโอ้โห ray tracing อะไรของเขามันช่างเฟี้ยวเงาะกระเพาะแพะซะเหลือเกิน โอ้โหนี่มันอะไรยิ่งใหญ่ยิงเลยหัวเม่งๆโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากเลยนะแต่ว่าทำไมมันรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆนะคุณผู้ชมนะเมืองนี้ โอ้ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่มีพลังงานบางอย่างเฮ้ยเมื่อกี้รถกูเห็นแล้วมันเหมือนลังกระดาษเอ้า กลายเป็นสีฟ้า <laughs> กูโดนผีหลอกไอ้เหี้ยเรากลายเป็นสีฟ้ากูเป็นสีม่วง
อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได
อะไรวะเนี่ย้ เฮ้ยโอ้มีบ่อน้ำอมฤต กูมีดาวไม้กูไม่มีมือไอ้เหี้ยกูเป็นผีอ้าโดนรถชน เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมกูมีแต่ไม้ไม่มีมือกูไม่มีตัวตนเฮ้ยเมืองหลอนไอ้เหี้ย เอ้ยถอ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 ยคนรีบอยู่ โอ้ยโอ้โหเมืองตะการตางานสร้างเลย กูรอดอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่กูรอดพ้นจากภัยอันตราย แล้วก็ ไอ้แค่ขึ้นรถ อะไรของมึงเนี่ย What the fuck นี่กูแค่ขึ้นรถกูก็สามารถรอดพ้นจากภัยยันอันตรายได้แล้วหรือ โอ้โห จีเนียสตำรวจเมืองนี้ เพียงแค่เราเคารพกฎการจราจรเท่านั้น รถใครก็ได้ด้วยนะประเด็นไอ้เหี้ย เราก็สามารถรอดพ้นจากภัยอันตรายที่มาจับเราย่างกายเรา นี่คืออะไรแม่น้ำเหรอว้ายกระโดดไม่ได้นัดหมายอุ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับกูแข็งแกร่งถึงขั้นกระโดดน้ำได้ขนาดนี้เชียว นี่อะไรเนี่ยโอ้โหพวกทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางแล้วไม่กองมันซ้อนกันอย่างงี้วะ โอ้โหโสโครกจริงเลยโอ้โหมีรถยนต์ด้วยโอ้โหมึงไม่ใช้แล้วไม่บอกกูเอามาทิ้งทำไมเนี่ย โอ้นี่อะไรเนี่ยมีอะไรฝังอยู่ข้างใน เฮ้ย เฮ้ยอะ ทำไมฟองน้ำมันเหมือนฟองน้ำในไมน์คราฟเลยวะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันฟองน้ำในไมน์คราฟเลยเดี๋ยวมึงดูโอ้โหเป็นเม็ดๆเฮ้ยตกน้ำเฉยเลยหนาว เฮ้ย เดี๋ยวนะเหี้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว นะคุณผู้ชมเมื่อกี้กูสังเกตอะไรแปลกๆเดี๋ยว เฮ้ยมีหนังสือพิมพ์โอ้โหหนังสือพิมพ์ที่ไม่มีวันเปียกโอ้โห โอ้โหยืนยงคงกระพัน เฮ้ยใครยิงอะไรกัน เดี๋ยวนะ น้ำมึง โอ้ยน้ำมึงแข็งมากไอ้เหี้ยน้ำมึงแข็งมากแข็งยิ่งกว่าหำกูอีก โอ้โหน้ำไม่เป็นไรเลยเหรอ เฮ้ย น้ำมีตัวตนมะเนี่ย What the fuck คุณผู้ชมน้ำไม่มีตัวตนไอ้เหี้ยน้ำหรือผีเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้น้ำ โอ้โหโอ้โหน้ำไม่มีตัวตนโอ้โหโอ้โหตีทะลุไปโดนดิน โอ้โห โอ้โหน้ำไม่มีกระเพื่อมไม่มีเหี้ยอะไรทั้งสิ้น วิ่งลุยไม่มีการขยับไม่ไหวติง โอ้แสงสีมันสุดยอดมากเลยเนี่ยขยะกลางถนนโอ้โหเมืองนี้ใช้ไม่ได้เลยนะทิ้งขยะไว้ ไอ้เหี้ยไฟกันกระสุนไอ้สัตว์นี่กันปะเนี่ย โอ้ไม่กันไม่กันอันนี้ไม่เป็นไรนี่ไม่เป็นไร โอ้เสาไอ้เหี้ยนี่ไฟกันกระสุน ไอ้เชี่ย นี่ไฟนี่ใช้แทนเกาะได้เลยเนี่ยโอ้โหเสื้อเกาะ อะทำไมรถเปลี่ยนอะเมื่อกี้เห็นเป็นสีม่วงหรือเปล่า เฮ้ยใครอะหน้าตาคุ้นๆนะเราเนี่ยโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะพี่วิก โอ้โหในเรื่องนี่พี่ชื่อว่าจอนนี่ใช่ไหมพี่โอ้โหหน้าตาพี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะโอ้โหเห็นในปกนี่ยังเหมือนทำไมออกมานี่โอ้โหลุงลังผมหรือหมอยนะพี่ พี่ไม่ต้องกลัวพี่เราคนกันเองโอ้เรารู้จักกันดีพี่อ่ะไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้พี่ อ้าวไม่ใช่นี่หว่าไอสัตว์มึงใครเนี่ยมึงปลอมตัวมึงลุกมึงนั่งเลยนะมึงนั่งเลยนะอย่าให้กูรู้นะว่ามึงปลอมตัวเป็นวิกกูอีกกูเห็นใน รายเว็บของเว็บข่าวลงมาเยอะฮะหาว่าไม่ตรงปกมึงปลอมตัวใช่ไหมมึงแอบอ้างเหรอมึงแอบอ้างเหรอ มึงสักทีสักที พี่ กูยิงขานี้พี่ กูยิงขานี้พี่ อะ ไม่เจ็บทางนู้นนะ อ่ะ เจ็บหน้าอกด้วยเหรออ่ะเอาเจ็บ ผมยิงให้ก็ได้ข้างนี้พี่อ่ะ ตายเลย อ่ะ ก็ยิงให้ตรงแล้วอ่ะก็ตายเลย อ่ะตายเลยตาย ผมมอบตัวพี่ผมมอบตัวครับ ผมมอบตัวครับ อ๋อไม่มีมอบตัวเหรอ พี่ผมมอบตัวพี่ผมมอบตัวจริงอย่าต่อยตีอย่าต่อยตี เอา ผมมอบตัวจริงพี่โอ้โหพี่จะไปไหนเนี่ยพี่ตำรวจเอามึงเอาไงกับกูกันแน่เนี่ยมึงจะมาจับกูหรือจะมายิงให้กูตายเอาไงกันแน่ พี่ฟังกูสิไอ้สัตว์มอบตัวไม่ก็ไม่มอบคุย ขายอะไรเนี่ยเจ๊ ขายอะไรอ่ะ เจ๊เอ้ย มึงจะยืนเท้าเอวกันอีกนานไหมลูกค้ามึงรอตายหาแล้วเจ๊อ๋อไส้กรอกอย่างนั้นเหรอ แล้วก็มี ลูกชิ้นต้มผสมย่างลูกชิ้นเที่ยกันเนี่ย นะเนื้อมีหมูมีอะไรหรือว่าเขากินทางกระแสจิตกัน อ๋อผมเพิ่งรู้คุณผู้ชม เมื่อนี้อาจจะกินทางกระแสจิตกันก็ได้นะ <laughs> ไอ้เหี้ยคือแบบจ้องหน้ากันแล้วก็อิ่มอ่ะตอนนี้อีเจ๊กำลังกินเนื้ออยู่ แต่กินทางกระแสจิตไงอีเจ๊นี่กำลังป้อนอยู่ทางกระแสจิตใช่ไหม กูถามเนี่ยเหี้ย เอาหนีตำรวจ กูอยู่นี่ตำรวจกูอยู่นี่ มึงเป็นไรอ่ะ งง
She got away.
เอายานเหี้ยนมาแล้วเอาตำรวจมึงหากบป่ะ มึงหากบป่ะนี่ ตำรวจกูอยู่ <laughs> ตำรวจกูอยู่นี่ ไม่เห็นกูเปล่าเนี่ย หลังเสาแล้วหนังอินเดียอ๋อเล่นหนัง อินเดียกูเหรอ
Come out. Got enough problems as it is.
ยังไงพี่ยังไง มึงจะเจอกูไหมวันเนี้ย ตำรวจมึงจะเจอกูหรือเปล่ามึงตำรวจเก๊ปะเนี่ยมึงหาเหรียญนึงไงเนี่ย
Damn it!
มันนั่นมันอะไรหนีใครหนีกูอยู่เนี่ยมันบอกว่ากูหนีเฉยเปลี่ยนกระสุนโชว์ไปหนึ่งทีตำรวจเอ้ย นี่มึงตาถั่วหรืออะไรเนี่ย ตำรวจ
Come out. Got enough problems as it is.
ออกมานี่ ปัญหา อะไรตำรวจกูออกมาแล้วกูอยู่หน้ามึงเนี่ยไอ้ตำรวจไอ้เวน โอ้โหนี่มึงหลอนแล้วนะเนี่ยมึงดื่มเยอะมึงดิไอ้เหี้ยนี่เยอะมั้ยเนี่ยนะกูอยากให้นี่หากูเจอมาก เจอกูยังเจอเอาเมื่อกี้ยืน
Come out. Got enough problems as it is.
กูอยู่เนี่ย กูอยู่หน้ามึงเนี่ยตำรวจกูอยู่หน้ามึงเนี่ยมึงให้กูออกไปไหนมึงจะจับก็จับสิ มึงเป็นอะไรของมึง อยู่ยารออ่ะ กูโดบยาต่อหน้าด้วยอ่ะ ตำรวจ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเฮ้ยน่าจะรู้แล้วน่าจะรู้แล้วยิงบอกแล้วจับปุ๊บจับอ่ะ เดินเลย อ่ะเดินเลยกูไหมอ่ะ ยืนเฉยๆอ่ะ
She got away. Damn it!
กูหนีอะไรกูหนีอะไรกูอยู่นี่ตำรวจมึงเป็นอะไรของมึง ว่าตำรวจเมืองนี้นะ ถ้าจะจับกูเนี่ย มึงพาตัวเองไปรักษาก่อนนะ มึงเข้าใจหรือเปล่าไอ้เหี้ยเสียเวลาโจร จะจับก็รีบจับไอ้เวร โอ้ชาวเมืองในเมืองนี้มึงไม่คิดจะสู้กูเลยเหรอ เออเจ๊ทำไรอ่ะ เอากูมัดเจ๊มาด้วยแล้วเอาเจ๊ไปแล้วเอาเหี้ยอะไรเนี่ย เรามาทดสอบ NPC กันหน่อยคุณผู้ชมไอ้ชาวเมืองเมืองนี้นี่ไงเรามาขวางทางกันไว้เดินกลับ <laughs> ไอ้เหี้ย บังอันนี้ไม่เดินต่ออันนี้ไม่เดินต่อยืนมอง แล้วใครติดหลังรถกูมาเนี่ยอ้าวเหี้ยมาจากไหนเนี่ยบางคนแม่งเดินกลับไปเลยคือมึงจะมาซื้อพริกน้ำปลาแล้วมึงก็เห็นรถแล้วมึงก็เลยเดินกลับไปเลยเงี้ยเหรอการ spawn NPC โหของโลกเหี้ยนี่นะแม่งอยู่ดีๆจะ spawn แม่งก็ spawn เลยไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยอยู่ดีมันจะเกิดได้โอ้โหพึบกูบอกแล้วมึงหันไปปุ๊บกลับมานี่เจอเป็นร้อยโอ้โหดูโผล่อะหันกลับมาหันกลับมา หันปุ๊บปุ๊บโอ้โหแป๊บเดียวครับคุณนึกว่าชุมนุม ไล่นายกโอ้โหเหี้ยมันจะชุมนุมในขนาดนี้สักพักเดินกลับ <laughs> ไอ้ คือสมมติว่ามึงกำลังจะเดินไปซื้อชานมไข่มุกร้านอยู่ข้างหน้านี้ไอ้สัตว์ใช่เดินในร้านชานมไอ้เดินมาปุ๊บเจอ ผีหลอกไอ้เหี้ย อ้าวมึงมาอีกแล้วเจ๊ไอ้เจ๊นี่เป็นเจ้าของรถนี่หว่ามึงมาไงเนี่ย ตายยากตายเย็นไป เจ๊เป็นคนเหล็กไอ้เหี้ยโอ้แต่ละอย่าง ไอ้เหี้ยเมืองเหี้ยนี่เมืองคนแปลก ถอยไปปิด ต้องตายอย่างงี้ไม่ใช่ศึกแบบไอ้เจ๊เมื่อกี้ตำรวจมาแกโอ้โหตำรวจมึงโหดเหลือเกิน มึงเห็นไวเกินโหคนตายปุ๊บมึงรู้เลยอ่ะมึง warp มาแล้วอ่ะคือ มึงจ้องจะเล่นกูแหละไอ้ตำรวจนะมึงเหม็นขี้หน้ากูแหละเอาจริง นะหายแล้วอ่ะ เอา ยืนตรงเขาตรงชาติอะไรกันเนี่ยเอาพี่ เอาสตันไปแล้วกูคุยด้วยนิดเดียว เป็นอะไรกันเนี่ย ยืนตรงรถธงชาติสงสัยก็จะเพลงชาติขึ้น เป็นเฮียอะไรกัน เจ๊โอ้โหเจ๊แข็งอ๋อเจ๊เพิ่งรู้สึกว้ายตำรวจอีกแล้วความพิเศษอย่างหนึ่งของไอ้เกมหานี่นะผมบอกเลยมันมีอยู่ข้อหนึ่งผมบอกเลยว่าแม่งสุดยอดมาก แต่ผมคงให้คุณผู้ชมดูไม่ได้มันคือความเฟี้ยวในการสร้างตัวละครคุณผู้ชมสมมติว่าผมสร้างตัวละครใช่ไหมถ้าเกิดผมเปิดโหมดอันไม่เซ็นเซอร์นะผมบอกเลยผมแต่งได้ยันหมอยอ่ะโอ้ความละเอียดของแม่งโคตรเฟี้ยวเงาะนี่ลูกตาเห็นไหมโอ้เยอะแยะมากมายก่ายกองนี่ตาสีแดงเงี้ยตาแบบดูดแล้วตายังไม่ดูดเงี้ยโหความละเอียดนะเนี่ยลูกตาหัวกะโหลกก็ได้โอ้แม่งหล่อเท่มากนะการสร้างตัวละครนะแต่มันอาจจะดูแบบเหมือนจะ ไปมาดูน้อยไปนิดหนึ่งนะ แต่ว่ากูชอบตรงอะแบบแม่งเปลี่ยนสีหมอยได้ <laughs> ไอ้เหี้ยเปลี่ยนได้ยันสีหมอยอะเห็นไหมสีผมมันเปลี่ยนอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยความละเอียดแบบสีผมเงี้ยแต่เราเปลี่ยนได้ยันแบบสีหมอยคุณผู้ชม <laughs> ไอ้เหี้ยบอกเลย ใครสายแบบถือนี่คือชอบ อะไรวะเนี่ย โอ้มีขอทานเอ้ยใส่ส้นสูง <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งใส่ส้นสูงด้วยไอ้เหี้ยโอ้ลุงแม่งสแวักแก๊กนี่หว่าต้องเรียกว่าเจ๊แล้วเจ๊โอ้โห โอ้แล้วหน้าเป็นอะไรมาเนี่ยโอ้โหครึ่งล่างหายไปไหนเนี่ยฮะโอ้โหเจ๊มันเป็นแนวใหม่อะแนวถอดกรามโอ้โหข้างล่างลุงแต่งสแวักแก๊กมากเลยอะโอ้โห อะไรเนี่ยมือใส่อะไรเนี่ย อ้าวมึงก็เดินได้นี่อ้าว มึงหลอกกูดิไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ โอ้โหเอาขาโอ้หลอกลวงประชาชนโหไอ้ลุงไอ้แก่ไอ้เวรโอ้คือเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าว คือกูจอดรถขวางงี้ มึงก็ไม่ไปไหนกันเลยเอ้ามึงก็จอดกันอยู่เงี้ยนะ โอ้เจ๊ มึงไม่คิดจะโทษเจ๊มึงไม่คิดจะไปไหนกันเลยเหรอ มึงจะหลบกันอย่างงี้ไม่ได้เหรอมึงก็ขับหลบไปสิฮะหรือมึงจะอยู่อย่างงี้กันทั้งชาติเลยเหรอ โอ้โหอัจฉริยะไอ้เหี้ย โอ้โห เมืองนี้ กูไม่รู้จะพูดยังไง เทคโนโลยีก้าวไกลแต่สมองมึงติดลบมากโอ้โหไอ้เหี้ย เพลง เหมือนกูอยู่ในหนังผี โอ้ไม่บอกนี่นึกว่าจะมีผีโผล่มา โอ้ใครทำอะไรเนี่ยมีคนซ่อมรถอยู่แถวนี้โอ้โหละเอียดอยู่นะเนี่ย โอ้แล้วกางเกงมึงไม่ใส่ มึงทำอะไรอ่ะ ตีหัวตัวเองอ้าวโมโหอ้าวไงต่อมองดูรถ พี่เปิดไม่เป็นนะผมเปิดให้ไหมพี่ คุยกับผมหน่อยผมเปิดให้ไหม เปิดหน้ามึงก่อนไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้แอนเชียวให้ท่าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยสักหน่อยป่ะตำรวจมึงมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยกูฆ่าคนตรงนี้ตำรวจมึงว้ามาจากไหนนะมึงรู้ได้ไงเนี่ยว่ากูฆ่าเนี่ย เฮ้ย มึงจะเก่งเกินไปแล้วพี่ อุ้ยไอ้เชี่ยมาทั้งจักรวาลโอ้โหนี่กูไปฆ่าโคตรพ่อโคตรแม่ประธานาธิบดีใครเนี่ย เอาละครับสรุปเลยนะผมบอกเลยการันตีว่าเกมเนี่ยภาพสวยจริงเฟี้ยวเงาะมากแต่ระบบมึงเหี้ยมากโอ้โห ไอสัตว์กูให้ภาพมึง9เลยแต่ระบบการเล่นมึงติดลบ0ติดลบ28ล้านโอ้โหเหี้ยไม่ไหวนะครับผมถ้าเหมือนมึงยังทำไม่เสร็จนะครับกูว่ามึงต้องไปทำใหม่เพิ่มอีกเยอะเลยนะ ถ้าใครถามว่าเทียบ GTA ได้ไหมโอ้โหกูบอกเลย GTA 3ยังดีกว่าไอ้เชี่ยโอ้ไม่ไหวปวดกระบาลจริงๆ NPC ยันการเล่นโอ้โหบั๊กเบิกเยอะชิบหายเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องรอมันพัฒนาต่อไปด้วยล่ะผมว่านะตอนนี้ผมให้ติดลบ29ล้านไอ้สัตว์ ใครชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ฮาเกตด้วยนะครับเกมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวจะมาอีกนะครับผมรอติดตามชมได้เลยนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนโอ้ยปวดหัวเมืองนี้ ขอออกจากเมืองเฮียนี่ก่อนบ๊ายบายจุ๊บโอว้ายแหก